เติมสต็อกมาให้แล้ว ราชา PPV 7ที่นั่งเจ้าตลาดกับ Toyota Fortuner ซึ่งประหยัดกว่าออกใหม่ไปถึง 500,000 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีรุ่นไหนให้ชมบ้าง ไปดูกันเลยครับ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็พบกับเซลโฟกอริลล่าคาร์นะครับ พบกันที่เดิมเลยสำหรับช่องแดง YouTube นะครับของเราเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะครับสำหรับการติดต่อนะครับ ขึ้นด้านบนนี้เลยนะครับ จะเป็น Facebook TikTok นะครับแล้วก็ YouTube นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักเข้ามาส่วนตัวได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับ จากชาวกอริลล่าคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับเซลโฟกนะครับวันนี้ก็จะพามาดูรถ PPV 7 ที่นั่งนะครับ เจ้าตลาดจากค่าย Toyota Fortuner นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีรุ่นไหนเนี่ยนะฮะผมเนี่ยจะอยู่กับ 3 คันนี้นะครับ นั่นก็คือ Toyota Fortuner 2.4 Legender ครับ ตัวนี้จะเป็น Gen 1 ทั้งหมดนะครับ 3 คัน ซึ่งเติมสต็อกเข้ามาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2022 นะครับ 2021 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวโฉม Legender Gen แรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Gen 2 เนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของโลโก้ครอบแก้วมา ตัวนี้เนี่ยยังไม่ครอบแก้วมาให้นะครับ เป็นตัว Gen 1 แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆครับสำหรับรถ PPV 7 ที่นั่งนะครับสำหรับแบรนด์ Toyota เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับว่าอะไหล่ของเขานะครับรวมไปถึงทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย โอ้โหแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ตัวค่า maintenance เนี่ยไม่แพงเหมือนกับเจ้า Ford Everest นะครับ หรือตัว Isuzu Mu X เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันเนี่ยตัวนี้ราคาทำไมถึงแรงกว่าแน่นอนเลยครับว่ามันจะต้องมีที่มาที่ไปนะครับ และสำหรับตัว Fortuner Legender 2.4 เนี่ยนะครับ มาเป็นตัว Two Wheel Drive ทั้งหมด 3 คันนี้เลยนะครับ เป็นตัวขับ 2 ทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดนะครับ 150 แรงม้า 450 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว Isuzu Mu X นะครับกับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยให้แรงม้ามาเท่ากันนะครับ แต่ว่าแรงบิดเนี่ยตัวนี้ให้มาเยอะกว่าครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาพูดถึงดีไซน์ด้านนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเอาเป็นคันตรงกลางแล้วกันเนาะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับตัว Legender ทั้งหมดนี้แล้วกันเนาะ ไฟหน้านะครับได้เป็นก้างปลาแบบนี้นะครับจะเป็น LED นะครับตัวนี้จะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับความปลอดภัยด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด2จุดด้วยกันนะครับแล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยจะมีมาให้และสำหรับความปลอดภัยเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับถ้าเทียบกันนะ m ิ X ไม่มีนะครับ Everest เนี่ยมีนะฮะในเรื่องของกล้องรอบคันนะตัวนี้ก็ถือว่าโดดเด่นครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยออกห้างนะครับมันก็จะราคา1.5 ล้านนะครับเดี๋ยวที่ประมาณ1.5 ล้านกว่าๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Legender แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว GR Sport เนี่ยผมมีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะซึ่งออกห้างใหม่เนี่ย2ล้านกว่านะแต่เรามาดูที่ Legender กันก่อนนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็น glossy black แบบนี้นะครับให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้มันหล่อนะฮะดุดัน ในส่วนของ ตัวไฟก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็สำหรับการใช้งานคันนี้เนี่ยใช้งานได้ยาวๆอย่างแน่นอนนะครับ warranty ศูนย์เนี่ยยังมีอยู่นะครับสามารถขับเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับที่สำคัญตัวนี้พามาดูส่วนของด้านข้างกันนิดนึงครับด้านข้างเนี่ยนะฮะจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะฮะเดิมแท้จากโรงงานครับคันนี้เนี่ยเป็นล้อขอบ 18 นะครับสำหรับการเดินทางเนี่ยถือว่าบึกบึนอย่างแน่นอนนะครับเดินทางไกลสะดวกนะครับเป็นยางดันลอปทั้ง4เส้นนะครับซึ่งยางดันลอปเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเกาะถนนดีนะครับนุ่มนะตัวยางเนี่ยก็มีผลนะครับสำหรับขอบยางเอา16 18 20นะฮะขอบยางมีผลต่ออัตราการกินน้ำมันด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาได้ดีที่สุดแล้วนะครับขอบ 18เนี่ยกำลังดีนะครับถัดมาครับในส่วนของตัวหูกระจกนะครับตัวกระจกเนี่ยนะครับจะเป็นสำหรับกระจกมองข้างจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับตัดกับสีตัวรถลืมบอกไปครับสำหรับตัว Legender เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับจะเป็นสีดำล้วน1นะครับสีแดงหลังคาดำและสีขาวหลังคาดำแบบนี้นะครับซึ่งแต่ละสีก็จะมีการเพิ่มตังเข้าไปนะครับแล้วแต่สีนะซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีที่เป็น สีเดียวกับตัวหลังคานะครับจะเป็นสีดำมาแบบนี้นะครับสลับกับสีตัวรถให้ความสปอร์ตนะครับมากยิ่งขึ้นตัวไฟเลี้ยวนะครับติดตั้งมาที่หูกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ยังเพิ่มเสริมเติมแต่งเข้ามานั่นก็คือ blind spot ครับซึ่งมีมาให้ทั้งซ้ายและขวาเป็นจุดเตือนมุมอับสายตาครับอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆช่วย save ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ลดการเสียทรัพย์สินด้วย ประมาณนี้นะครับยังไม่พอในส่วนของบันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานได้จริงๆนะครับผมชอบมากเลยเพราะตัวนี้เนี่ยดูแข็งแรงมากนะครับนี่เห็นไหม แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะครับ ในเรื่องของการใช้งานขึ้นลงเนาะมันสะดวกขึ้น มีเด็กนะครับ หรือว่ามีคนแก่คนชรานะครับ ขึ้นลงเนี่ยมันจะต้องมีตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยถือว่าขึ้นลงยากมากๆนะครับ ตัวนี้มีมาให้ถือว่า basic basic นะครับ ถัดมาที่มือจับประตูนะครับเขาเนี่ยจะมีระบบ Smart Keyless ให้แล้วนะครับ เป็นระบบ Smart Key นะครับที่สามารถกดได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยมีกุญแจนะครับที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ๊บนะฮะน้องจะทำการเปิดและปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถกดได้ตามต้องการนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจับกุญแจครับ ตัว Smart Key เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ใครที่ชอบความสะดวกสบายนะครับ บอกว่าโอ้โหถือของมาพลุงพลังนะครับ อยากจะเปิดประตูเนี่ยต้องไปเอื้อมจับกุญแจนะครับ ไม่ต้องแล้ว กดปุ่มเดียวนะครับ สามารถเปิดโป๊ะได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับมือจับประตู ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปนะครับเขาจะมาพร้อมกับตัวราวเนี่ย จะเป็นที่จับนะครับให้ขึ้นนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดถึง ในส่วนต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปส่วนต่อไปเนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ เป็นระบบเบรกแบบ ABS แล้วนะครับ ก็ถือว่า safety นะในระดับหนึ่งเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจนะตัวนี้อย่าพึ่งนะฮะลองดูทั้งหมดก่อนนะครับเขาเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีนะครับ ข้อดีค่อนข้างเยอะครับ แต่จะมีข้อเสียหลักๆเนี่ยประมาณ 2 ข้อด้วยกันนะฮะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับเป็นกันแทบจะทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Leader นะครับ Legender มาก็ยังเป็นอยู่นะครับ นั่นก็คือด้านท้ายนั่นเองนะครับ และด้านท้ายเนี่ยทำไมถึงบอกว่ามันเป็นปัญหาครับ มันก็คือเบาะตอนที่ 3 นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของเบาะตอนที่ 3 กันครับ และก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในส่วนของผู้โดยสารตอนที่3นะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำสำหรับด้านท้ายกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านท้ายครับเขาจะมาพร้อมกับไฟ LED Light Guiding แล้วนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยเขาเนี่ยให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ในเรื่องของเซ็นเซอร์จัดมาให้ถึง 5 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้ ตัวสปอยเลอร์นะครับติดตั้งมาให้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับข้อเสียนะครับ ผมจะมาพูดถึงตรงนี้เลยครับ ตัวนี้ไม่ใช่ข้อเสียแต่อย่างใดนะครับสำหรับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าอันนี้เนี่ยสะดวกนะครับ สามารถใช้งานในส่วนของตัว kick sensor ได้ อันนี้เนี่ยแต่ส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเคยมีปัญหานะครับในเรื่องของตัว kick sensor บางทีมาจากศูนย์ก็ไม่ตรงมั่งอะไรมั่งนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้อยู่นะครับ และสำหรับตัวข้อเสียหลักๆ เลยของเจ้าตัว Fortuner นั่นก็คือตัวสำหรับตัวเบาะของตอนที่3เนี่ยนะครับเขาจะได้ในเรื่องของการพับเบาะที่ต้องไขว้ขึ้นไปด้านบนนะครับสำหรับการใช้งานเบาะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบาะตอนที่3นะครับที่ไขว้อยู่ ถ้าเกิดว่าอยากใช้งานทำอย่างไรครับสำหรับการใช้งานดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ปึ๊บ แบบนี้นะครับเขาเนี่ยก็จะพร้อมที่จะเสียบลงไปด้านล่างแล้วนะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ลงมา 3 2 1 ครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นเสียงค่อนข้างดังนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ และสำหรับการใช้งานเนี่ยถือว่า ยากที่สุดในหมู่ PPV แล้วฮะ7ที่นั่งนะครับต้องบอกว่ารุ่นอื่น m ิ X พับเบาะลงไปโอ้โหเรียบระนาบไปกับตัวรถครับปาเจโร่พับเบาะลงไปได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นเอเวอเรสต์ไม่ต้องพูดถึงครับตอนนั้นก็สามารถพับได้เรียบระนาบเหมือนกันแต่ตัวนี้ครับการเก็บเบาะเนี่ยยากนิดนึงนะครับใช้งานเนี่ยยากหน่อยนึงถ้าเทียบกับตัว PPV รุ่นอื่นนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับหรือเป็นคนที่ตัวเล็กๆทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะครับหรือว่าเด็กๆเด็กๆไม่มีโอกาสที่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเป็นคนทำให้นะฮะตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเบาะนะครับตัวนี้สามารถปรับตัวเบาะได้นะครับ นี่ สามารถปรับเอนนอนได้หลายระดับด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของการนอนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระก็ได้ไม่ต้องดราม่านะครับสำหรับตัวรถ7ที่นั่งเนี่ยนะครับเป็น PPV นะเขาเนี่ยจะต้องพับเบาะเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถได้ comfort ที่เก็บของได้เยอะนะครับเป็นกันทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Everest m i X นะครับ Pajero เหมือนกันหมดครับจะต้องพับเบาะถึงจะสามารถเก็บของได้เยอะสำหรับด้านท้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการใช้งานบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของด้านหน้ารถกันเลยครับและเราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของด้านในเจ้าตัว Fortuner Legender กันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ 2.4 ขับ 2 ครับตัวมือจับราวนะครับด้านบนตรงนี้มีมาให้นะครับทั้ง2อันเลยถือว่าดีมากครับเวลาที่เราขึ้นลงนะครับขึ้นลงสะดวกอันนี้ถือว่าดีนะครับมีมาให้ทุกรุ่นแล้วนะครับแล้วก็สำหรับตัวบันไดข้างมีมาให้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในกันเลยนะครับตัวนี้ สำหรับ feeling นะครับที่ผมได้เข้ามาในส่วนของเจ้าด้านในคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสปอร์ตครับ คำสั้นๆเลยนะครับสปอร์ตจริงๆตัวเบาะของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเบาะหนังรอบคันซึ่งเล่นเป็นโทนสีดำตัดสีแดงครับ มันทำให้หล่อนะครับมันดูสปอร์ตมันดูแบบเฮ้ยมันดูหรูหรานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะฮะสำหรับการใช้งานเลยนะครับครอบคลุมทุกๆอย่างมีฟังก์ชันครบมากสำหรับ rate ราคาค่าตัวที่ออกใหม่ 1.5 ล้านนะครับตัวนี้ พวงมาลัยเขาเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ multifunction มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control ให้นะครับแล้วก็ Paddle Shift ติดตั้งมาให้ที่หลังพวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานง่ายอ๋อเมื่อกี้นะครับพูดถึงเบาะแล้วลืมบอกไปครับว่าตัวเบาะเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังรอบคันแล้วมีเบาะไฟฟ้าให้คู่หน้านะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวปรับไฟฟ้าให้ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับด้านหน้าอ่ะถัดมานะครับมาพูดถึงหน้าปัดเรือนไมล์กันต่อนะครับหน้าจอนะครับสำหรับตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเขาก็จะแดงในเรื่องของเข็มไมล์นะครับน้ำมันนะครับแล้วก็ไมเลจที่วิ่งมานะครับกี่กิโลรวมไปถึงรอบเครื่องของเขานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการแสดงผลแบบชัดเจนมากนะครับตัวนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเอาแบบฟังก์ชันหลักๆเลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเองแล้ว ฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับก็คือตัวจอนะครับที่สามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อไร้สายรองรับทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay นะครับ Navigator ระบบการนำทาง และสิ่งที่โดดเด่นไปเลยนะครับนั่นก็คือตัวนี้ฮะ เป็นกล้องรอบคันจัดมาให้ เป็นกล้องรอบคันที่ชัดมากๆนะครับระดับ HD นะครับจัดมาให้แบบนี้ทำให้เราเนี่ยดูวิสัยทัศน์กว้างขึ้นนะครับก้าวไกลขึ้นนะฮะแล้วก็เวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับมันก็จะลดการเกิดอุบัติเหตุด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับจะเป็น คอนโซลแอร์นะครับตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับแบบ Dual Zone ซ้ายขวาได้ครับสำหรับตัวคอนโซลแอร์ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับบางคนเนี่ยขี้ร้อนบางคนขี้หนาวนะครับก็สามารถปรับแยกได้อันนี้ไม่ต้องไปเกี่ยงกันแล้วนะฮะแล้วก็ถัดมาถ้าเกิดว่ามองลงมาอีกนะครับจะเจอกับ เจ้าตัว Wireless Charging ครับการชาร์จแบตแบบไร้สายมีมาให้ไม่อยากจะเชื่อครับตัวนี้เนี่ยถือว่าครบจบในตัวเดียวแต่เสียดายครับโทรศัพท์ผมไม่รองรับ ถ้าเกิดว่าใครรองรับเนี่ยนะครับก็ดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับฐานแท่นเกียร์จะมาพร้อมกับลายไม้ที่วางแก้วนะครับสามารถวางได้ทั้งหมด2แก้วด้วยกันนะครับตัวเกียร์ก็เป็นแบบออโต้6 speed แล้วนะครับให้มาก็ถือว่าดีนะครับระบบขับเคลื่อน2ล้ออันนี้ใช้งานไม่ยากนะครับเพราะว่าไม่มีปุ่มปรับขับให้มากมายเนาะถัดมานะครับ Eco Mode Power Mode จะมีมาที่ตรงกลางคอนโซลตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบกันไถลมาให้ในส่วนของช่องเก็บของนะครับมีอะไรบ้างตรงนี้ ไม่มีนะครับคิดว่าจะมีในส่วนของตัว USB เนาะหรือว่ารูพวก power outlet นะฮะตรงนี้ไม่มีจะมีแค่คอนโซลฝั่งด้านหน้าแดชบอร์ดเท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้อ่ะ ต้องพูดนะครับ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโทนสีดำใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้จะเป็นวัสดุ soft touch แล้วเป็นช่องเก็บความเย็นครับเขาเนี่ยจะเก็บความเย็นได้นานกว่าปกติครับอ่ะออปชั่นนะครับสำหรับตัวนี้ด้านบนว่าไงเอ่ยนะครับ3 2 1นี่ครับ ถูกใจนะครับคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านอย่างแน่นอนนะครับมีมาให้2ฝั่งด้วยกันสำหรับตัวบังแดดนะครับตัวบังแดดเนี่ยจะมีในส่วนของ กระจกนะครับที่เอาไว้ส่องหน้าตัวเองนะครับแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยอันนี้ถือว่าดีนะ ผมชอบมากเลยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้มาแต่งหน้าหรอกครับมาดูหน้าหล่อๆของตัวเองเฉยๆ นะโอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยจะ หมั่นไส้ไหมเนี่ยนะฮะ แล้วก็สำหรับด้านบนตรงนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับนี่เลยที่เก็บแว่นตามาให้นะครับซึ่งเขาสามารถวางของอย่างอื่นได้นะครับไม่ใช่แค่แว่นตาอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่เขาเนี่ยเก็บแว่นตากันนะครับเขาก็จะหาง่ายด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวางอย่างอื่นที่เล็กกว่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ LED ทั้งคู่เลยนะครับสามารถเปิดซ้ายขวาแยกกันได้ครับตัวนี้เครื่องเสียงของเขาเนี่ยนะครับเป็นเครื่องเสียงที่ดีมากๆนะครับเป็น Light Surround Sound ด้วยนะครับ360 องศาสำหรับตัวเครื่องเสียงเขาถือว่าทำออกมาได้ดีครับและระบบ เครื่องเสียงของเขานะสามารถปรับได้ด้วยนะครับตัวนี้ จะมีที่จอนะครับสามารถปรับในส่วนของตัว เครื่องเสียงนะครับ ให้ปรับทางซ้ายดังทางขวาดังนะครับหรือว่าจะดังแบบตรงกลางก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆครับ แล้วตัวกล้องเนี่ยก็ชัดอ่ะถือว่าฟังก์ชันออปชันการใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้รถที่ออปชันเยอะๆนะครับ เป็นรถครอบครัวแนะนำเลยครับสำหรับ Toyota Fortuner แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยงบเยอะนะครับ ตั้ง budget ไว้เยอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู GR Sport ตัวทีเด็ดเลยครับ แต่ก่อนจะพาไปดู GR Sport เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันก่อนนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยผู้โดยสารตอนหลังจะเป็นอย่างไร น่าใช้งานจริงหรือเปล่านะครับ แล้วนั่งแล้วคับแคบหรือเปล่าสำหรับคนที่สูง 185เซนติเมตรไปชมครับ และสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ นั่งสบายมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคุมโทนสีดำตัดกับสีแดงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะพาไปดูในส่วนของ comfort นะครับ แล้วก็สำหรับตัวเบาะของเขานะครับ สามารถเลื่อนหน้าหลังได้นะครับ ตรงนี้อ่ะ3 2 1ครับขึ้นเนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีมือจับตรงนี้มาให้นะครับ เป็นราวจับนั่นเองนะปึ๊บ ตรงนี้แคบนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยจอดชิดกันไปหน่อยนะครับสำหรับตัว Legender ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับ comfort ด้านในนะครับ ก็ต้องบอกว่า กว้างนะครับ แล้วก็นั่งสบายมากนะครับ ตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับในส่วนของแรงลมได้ นะฮะสามารถปรับแรงลมได้นะครับ แต่ว่าน้ำยาแอร์ไม่สามารถปรับได้ครับ ในเรื่องของน้ำยาแอร์ความเย็นนะครับ ขึ้นอยู่กับด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวที่แยกส่วนมาให้เนี่ยนะครับ สามารถปรับได้แค่แรงลมนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับการนั่งเดี๋ยวขอนั่งแบบ ท่าสบายนะครับ ตัวนี้เอาขึ้นมาหน่อย โอเคนะฮะตัวนี้ประมาณนี้ได้ กว้างครับนั่งสบายนั่งได้นะครับ ตัวระยะ headroom นะครับ4นิ้วผมได้นะครับ4นิ้วผมได้อยู่นิ้วผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับป้อมๆหน่อยนะป้อมๆสั้นๆนะครับแต่นิ้วผมเนี่ยนะครับ4นิ้วได้นะครับ ตัวหัวเนี่ยไม่ติด รู้สึกปลอดโปร่งนะครับ แต่ว่าความรู้สึกผมคิดว่าตัว m ิ X นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะผมว่า m ิ X เนี่ยเขาค่อนข้างกว้างมากกว่านะครับ มันไม่ได้กว้างมากกว่าเลยครับ แต่ว่าตรงสำหรับ ประตูของเขาเนี่ยนะครับเขาออกแบบมารู้สึกว่ามันดูแบบกว้างขวางประมาณนี้นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่า ภายในมันกว้างแต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่ามันพอๆกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็ให้ความรู้สึกว่ามันกว้างจริงๆนะครับ แล้วก็นั่งสบายจริงๆนะ ตัวระยะ legroom นะครับเหลือๆนะนั่งในท่าสบายโอเค ไม่แย่นะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็นุ่มนะฮะ ถัดมานะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้ครับ พนักพิงแขนมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวนี้ ถามว่าเฮ้ยมันไม่มีที่วางแก้วน้ำหรอนะครับ จริงๆมันมีเนาะก็กดตรงนี้ได้เลยปึ๊บเขาก็จะเด้งขึ้นมานะครับแบบนี้บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยไม่มีที่วางแก้วน้ำมาหรอครับ จริงๆต้องบอกว่ามีครับเพียงแค่เรากด3 2 1 แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะสไลด์ออกมาแบบนี้เท่ๆเลยนะครับ พอเราใช้งานนะครับเสร็จแล้วแต่ว่าตัวแก้วเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างกว้างอยู่นะเห็นไหมมันจะสามารถปรับได้อะอันนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่า ใช้บ่อยๆเนี่ยน่าจะ อะไหล่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะผมเนี่ยชอบตัวที่มันแบบติดมาเลยอะเหมือนกับพวก เอเวอเรสต์นะฮะอะไรประมาณนี้สวยๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ3 2 1 7ครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับถัดมาเลยนะครับก็คือตัวคอนโซลกลางนะครับด้านหน้าตรงนี้จะมาพร้อมกับไฟนะครับ USB 2 ช่องด้วยกันนะครับ USB 2 ช่องด้วยกันนะครับสามารถชาร์จแบตได้สบายๆเนาะแต่ว่าการที่ชาร์จแบตจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปชาร์จตัวไฟบ้านเลยครับก็คือด้านล่างตรงนี้เขาจะมาพร้อมกับไฟ AC นะครับ220 โวลต์นะครับแล้วก็100 วัตต์นั่นเองนะครับซึ่งแบรนด์อื่นเนี่ยเขาให้มาน่าจะประมาณ150 วัตต์นะฮะแต่ตัวนี้ให้มาเพียงแค่100 วัตต์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านในเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับเจ้าตัว Legender ทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าออปชันที่เขาให้มาก็ถือว่าสมราคา 1,500,000 กว่าๆนะครับจากเจ้าตัว Fortuner นะครับได้มาเป็นตัว 2.4 นะครับ Legender ขับ 2 ทั้งหมดนี้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยสามารถดาวน์เริ่มต้น 0% นะครับแล้วก็เลือกรับเรทดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานสูงสุด 1 ปี หรือจะเป็นดอกเบี้ย 1.99% ตลอดอายุสัญญาครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่า Legender ยังไม่พออยากได้ feeling การขับที่มัน อยากได้ feeling การขับที่ดุดันยิ่งกว่าเดิมผมเนี่ยมีทีเด็ดแนะนำนะครับ และคันนั้นนั่นก็คือตัว GR Sport นั่นเองไปครับและถ้าใครบอกว่าเครื่อง 2.4 ไม่พอใช้ผมยกเครื่อง 2.8 มาให้แล้วครับผมสำหรับคันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.8 GR Sport 4 Wheel Drive นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยน่าใช้งานมากหนึ่งเลยครับตัวนี้ ช่วงล่างอัปเกรดขึ้นมานะครับและตัวเครื่องยนต์อัปเกรดขึ้นมาเลยนะครับตัว 2.4 นะครับแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าแต่คันนี้จัดมาให้ถึง 204 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรครับ ให้มาแบบเหลือๆเลยนะครับสำหรับพละกำลังเนี่ยเดินทางได้ดุดันขึ้นไปอีกนะครับในส่วนของเจ้าตัว Legender แล้วก็ตัว GR Sport เนี่ยนะครับแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาชี้จุดให้ฟังแต่ก่อนจะพาไปดูเนี่ยนะครับคันนี้ราคาออกห้างใหม่เกือบ2ล้านนะครับแต่คุณมาหาเราคุณจะประหยัดกว่าออกใหม่ไปเกือบ 500,000 บาทด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้ใครเร็วใครได้นะครับมีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นและนานๆทีจะเข้ามาครับสำหรับตัว GR Sport แบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยมาขายของกันหน่อยนะและสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็ต้องบอกว่าคล้ายๆกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Legender นะครับตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าในเรื่องของช่วงล่างที่อัปเกรดมาตัวนี้เนี่ยเขาจะเสริมคานเหล็กด้านล่างนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ย หนักขึ้นนะดุดันทุกเส้นทางอย่างแน่นอนนะครับขับสนุกขับสบายช่วงล่างดีมากๆนะครับตัวนี้เป็นราชา PV 7 ที่นั่งที่สมราคาค่าตัวเขาครับสำหรับเรทราคาเกือบจะ2ล้านนะครับตัวนี้เนี่ยน่าใช้งานมากๆนะครับในส่วนของสเกิร์ตติดตั้งมาให้นะครับจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว GR Sport เท่านั้นถึงจะได้มานะครับนั่นก็คือตัวโลโก้ นะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับเห็นตรงนี้ไหม มันจะแตกต่างกันเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Legender ตัวนู้นนะครับแตกต่างกันจะเป็นสีดำ Glossy Black นะครับที่ติดตั้งมาให้แบบนี้นะครับจะดุดันกว่าตัว Legender หน่อยหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว GR Sport นี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับและเป็นจุดที่ไม่พูดไม่ได้ครับนั่นก็คือตัวล้อครับถ้าเป็นตัว GR Sport ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อเขาให้เจ้าตัวล้อเนี่ยนะครับขอบ 20 มาเลยนะฮะถือว่าดุดันขึ้นนะครับและก็จะเป็นตัวลวดลายนะครับที่ เฉพาะ GR Sport เท่านั้นนะครับและสำหรับหน้าตานะครับก็จะประมาณนี้นะหน้าตาอาจจะไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับมองออกเนี่ยไม่ยากนักนะครับก็จะมีกระจังหน้านะครับที่โดดเด่นแล้วก็ตัวล้อเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันเลยครับและเราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของด้านในเจ้าตัว GR Sport กันต่อเลยนะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับตัวหัวกระจกนะครับปรับไฟฟ้าได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถเปิดกุญแจนะครับล็อกหรือว่าปลดล็อกนะครับก็สามารถพับเก็บเองอัตโนมัติได้นะครับแล้วก็เปิดเองอัตโนมัติได้ตัวนี้ถือว่าดีมากและสำหรับ ประตูหน้าต่างทุกบานนะครับสามารถปรับออโต้ได้นะครับในเรื่องของการเอาขึ้นเอาลงนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะที่สำคัญนะครับการขึ้นตัวนี้นะครับง่ายไม่แตกต่างจากตัว Legender ผมว่าตัว Legender เนี่ยเขาทำมาดีแล้วนะท่านผู้ชมครับ ผมว่าเจ้าตัว Legender เนี่ยนะครับเขาทำมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับเขาทำมา ดีกว่าครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าใช้งานมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลดแอร์นิดหนึ่งนะฮะเย็นนะฮะ ขึ้นชื่อว่าเป็นโตโยต้าเนี่ยต้องบอกว่าแอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเนาะในส่วนของด้านในนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ นั่งสบายมากนะฮะในส่วนของด้านในนะครับต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้า Alcantara และเบาะกำมะหยี่นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ย3 layer ด้วยกันและตัวนี้ครับโลโก้ GR Sport ที่ติดตั้งมาที่ หมอนรองคอมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้คันนี้เนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นความ GR Sport เนี่ยนะครับอยู่รอบตัวของคุณเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับที่มีตัว GR Sport รวมไปถึงด้านท้ายตัวนี้นี่นะครับด้านท้ายเซ็นเซอร์มีมาให้แล้ว 5 จุด กล้องรอบคันจัดมาให้นะครับแล้วก็จะมีตัว GR Sport ที่เป็นโลโก้เขาเนี่ย เสริมเข้ามาให้ด้วยนะครับถัดมาในส่วนของคนขับกันต่อเลยนะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เหมือนกันหมดทุกอย่างครับสำหรับตัว Legender แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับนั่นก็คือตัวโลโก้ GR Sport ที่มีมาให้ตรงพวงมาลัยครับ สปอร์ตมากๆนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากขับซิ่งเลยนะฮะในส่วนของออปชันการใช้งานนะครับสิ่งที่แตกต่างกับเจ้าตัว Legender ถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือนี่ครับ เขาเรียกว่า ฐานแท่นเกียร์นะครับซึ่งตัวฐานแท่นเกียร์เนี่ยนะครับจะไม่ใช่แบบเงาเงาไม้ไม้แล้วนะครับจะเป็นKevlar นะฮะจะเป็นลายคล้าย Kevlar นะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่คาร์บอน Kevlar นะเป็นแค่ลาย Kevlar เฉยๆนะครับวางแก้วน้ำได้2แก้วนะครับแล้วก็ สามารถ วางอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น fix เป็นแก้วน้ำอย่างเดียวนะครับขอที่เป็นของเล็กกว่าก็สามารถวางได้อันนี้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ตัว Wireless Charging มีมาให้ครับ แต่สำหรับตัวเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือตัว Legender เนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัวปรับขับมานะครับ เพราะตัวเมื่อกี้เนี่ยเท่าที่ผมรีวิวไปทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมด3คันนั้นนะจะเป็นตัวขับ 2 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถปรับขับได้นะครับขับ 2 ขับ 4 นะครับได้หมดเลยนะ สำหรับภายในนะครับก็จะประมาณนี้นะก็จะเป็นคุมโทนดำตัดแดงนะครับ ก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับสำหรับการใช้งานเนาะแล้วก็เจ้าตัว Legender และก็ GR Sport นะฮะมีไฟมาให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีไฟมาให้เหมือนกันทั้งคนขับแล้วก็คน นั่งข้างครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันฟังก์ชันการใช้งานเจ้าตัว GR Sport นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับว่าเบาะเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะเป็นคุมโทนดำแดงหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว GR Sport ไปดูครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของเจ้าตัว GR Sport คันนี้กันเลยนะครับ ไม่รอช้า นี่นะฮะขึ้นง่าย สังเกตดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนที่ผมขึ้นมาใช่ไหมต้องบอกว่าขึ้นง่ายมาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีบันไดข้างมาให้นะครับ สังเกตเลยว่าไม่ได้จับเจ้าตัวนี้เลยเมื่อกี้นะฮะจริงๆอ่ะปกติไม่ต้องจับนะครับแต่ว่าผมเนี่ยสูงเองนะ ถัดมานะครับในส่วนของตัวเบาะโอ้ my god นะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบาะหนังกึ่งเบาะ Alcantara นะครับตัวนี้โอ้โหดีอ่ะนะฮะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความร้อนนะครับ ระบายได้ดีมากนะคันนี้เนี่ยนั่งได้ยาวๆสบายๆเลยครับ ตัวไฟตรงนี้นะครับจะเป็นไฟแบบ LED แล้วสว่างไหมหน้าผมดูขาวขึ้น นี่มีมาให้นะครับ ก็สามารถปรับในส่วนของแรงลมได้นะครับ ตัวนี้ปรับแรงลมได้นะ ออปชันฟังก์ชันด้านในนะครับสำหรับ สิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้คุมโทนดำแดงนะครับสำหรับตัวด้านข้างตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวให้พี่ไอทีเนี่ยขึ้น footage ให้นะครับว่ามือข้างๆตรงนี้นะครับ ที่วางแขนอะไรประมาณนี้นะ จะเป็นโทนดำตัดแดงแล้วนะครับออปชั่นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นักนะครับ นอกจากดีไซน์ด้านนอกนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านในที่ตัว GR Sport เนี่ยดูหรูหรามากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่งบไหวนะครับกับเจ้าตัว GR Sport ขับ 4 คันนี้นะครับ ซึ่งราคาออกห้างเกือบ 2 ล้านนะครับ แต่มาหาเราราคาหายไปแล้วมากกว่า 500,000 ครับ คุณจะประหยัดงบไปเลยนะครับ ใครที่ไปมือหนึ่งก็ต้อง ใช้เงินดาวน์แต่มาหาเราทำดาวน์ 0% ได้นะครับ และเรทดอกเบี้ยเนี่ย 1.99% ตลอดอายุสัญญา หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 2.99% แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคาด้านหน้ากันเลยนะครับ ดูรถไม่เป็นอุ่นใจได้เลยนะครับ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเข้ามาตรวจให้เป็นบริษัท Goo Inspection Thailand รับรองได้เลยนะครับว่า ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อกรอไมล์อย่างแน่นอนตรวจสอบให้แล้วกว่า 344 จุด ซึ่งเรามีใบ cer การันตีโครงสร้างให้ครับ และอุ่นใจเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ตัว warranty ศูนย์โตโยต้ายังมีอยู่นะครับสำหรับรถฟอร์จูนทั้งหมดด้านหลังผมนี้ และอุ่นใจต่ออีกกำลังสองครับ มีการรับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์โตโยต้าให้เพิ่มเติมสูงสุดถึง 2 ปีเต็มครับ และใครที่สนใจเจ้า Fortuner ที่อยู่ด้านหลังผมทั้งหมดนี้นะครับ ผมเนี่ยมีให้เลือกมากมายอีกหลายคันเลยครับ แต่ว่าไม่สามารถขยับเข้ามาที่สตูดิโอได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งมีให้เลือกมากมาย และต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดครับ ใครเร็วใครได้นะครับ เข้ามาจับเข้ามาจองกันเยอะๆนะครับ ที่โชว์รูมราคานะครับใน location นี้เลยนิคมอุตสาหกรรมนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ทั้งหมดนี้สามารถดาวน์เริ่มต้นเพียง 0%เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นานสูงสุด 1 ปี หรือจะเป็นดอกเบี้ย 1.99%ตลอดอายุสัญญา ใครที่อยากเข้ามาขับรถคันจริงแล้วก็ทดลองขับนะครับ สามารถเข้ามาได้เสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการทุกวันครับ แล้วกันที่โชว์รูมกอริลลาคาร์เยอะนะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ